บทที่ห้าสิบสอง รจนาไฉนนั่งถือหนังสือพิมพ์อ่านอยู่บนเก้าอี้ริมหน้าต่างด้านหนึ่ง ท่วงทีสงบนิ่งราวกับกำลังสนใจเรื่องราวในหนังสือฉบับนั้นอย่างยิ่ง แต่แท้จริงเธอรู้เรื่องน้อยที่สุดเพราะเฝ้ารอบสังเกตท่าทีของสามีในนามอยู่ตลอดเวลา ยิ่งนานก็ยิ่งเพิ่มความอึดอัดขึ้นเป็นลำดับเพราะจนแล้วจนรอดปัดก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะออกไปจากห้องนอนของเธอ หญิงสาวหน้าร้อนเผาเมื่อเขาสวมเสื้อนอนและนั่งลงบนเตียงอย่างถือสนิท มีหนำซ้ำทำกริยาเอนเอนประหนึ่งจะล้มตัวลงนอน ความอดทนของเธอก็สิ้นสุดลงเพียงนั้น นี่ก็ดึกแล้วนะคะ กี่ทุ่ม เกือบห้าทุ่มแล้ว จริง ดึกแล้วงั้นเรานอนดีกว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้องพาแขกเที่ยวอีกเดี๋ยวโง่เวลาขับรถ ว่าแล้วปัดก็นอนลงตรงริมเตียงด้านหนึ่งพร้อมกับชักผ้าห่มขึ้นคลุมแค่อก รจนาไฉนหน้าแดงก่ำ จะทักท้วงอย่างไรก็ไม่ถนัดปาก จึงเดินไปที่ไม้แขวนเสื้อข้างตู้ดึงเสื้อนอนลงจากไม้แขวนพาดไว้ที่แขนซ้ายมือขวาเอื้อมหยิบผ้าเช็ดตัวต่อไป สบู่ในห้องน้ำไม่มีแล้วฉันทำตกพื้น เสียงร้องบอกมาจากเตียงนอน ใครบอกว่าฉันจะเข้าห้องน้ำ อ้าวก็ไม่อาบน้ำก่อนหรอกเหรอ เคยอาบแต่สำหรับวันนี้เห็นจะไม่ ตามใจ งั้นเดี๋ยวเข้ามานอนล่ะ งั้นเดี๋ยวเข้ามานอนล่ะก็ช่วย ใครบอกว่าฉันจะนอนที่นี่ อ้าว ฉันจะไปอาศัยนอนกับคุณภพที่ห้องโน้น ทำไมต้องอย่างนั้น รักกัน รักกันมากนักเหรอกับน้องสาวคนนี้น่ะ ไม่ได้รักมากมายนักแต่ที่ต้องไปเพราะห้องนี้ไม่ว่าง ทำไมถึงไม่ว่างมีเราสองคนเท่านั้น เขาทำหน้าเฉยราวกับพูดถึงสิ่งที่ธรรมดาที่สุดในโลก แต่ฉันเคยนอนคนเดียว เธอมีสามีนะแม่คุณ สามี เสียใจค่ะฉันไม่เคยคิดเช่นนั้นมาก่อนเลย อ๋อ เขาครางกลั้วหัวเราะ โกรธว่าฉันไม่มานอนที่นี่เลยงั้นหรือ ดิฉันไม่ใช่คุณอุรารัตน์ดอกเจ้าค่ะ รจนาไฉนสวนตอบอย่างโกรธจัดโกรธจนลืมอาย ปัดผุดลุกขึ้นนั่งทำหน้าเคร่งขรึมเมื่อพูดว่า เราพูดกันตามลำพังผัวเมีย ทำไมจะต้องอ้างชื่อคนอื่นเข้ามาพัวพันให้เสื่อมเสีย มันไม่ใช่วิธีการของผู้ดี รู้หรือเปล่า อ๋อ รจนาไฉนรู้สึกแค้น จนแทบน้ำตาจะหยด เกรงว่าคุณอุรารัตน์จะเสื่อมเสียมากเหรอคะ ถูกแล้วล่ะค่ะ ดิฉันไม่ใช่ผู้ดี แต่ก็ไม่เคยจะโกรธเคือง เพราะไม่มีใครมานอน หญิงสาวเสียงสั่นและขาดเป็นห่วงๆด้วยความอายระคนแค้น แต่ดูเหมือนปัดจะยิ่งยิ้มด้วยความพอใจ ถ้าอย่างนั้นเธอโกรธผมเรื่องอะไรล่ะ ดิฉันไม่ได้โกรธใคร แต่ที่จะออกไปหาที่นอนใหม่ ก็เพราะไม่ต้องการจะอยู่เกะกะ เกลือกกลั้วกับผู้ดีในห้องนี้ ปัดเลิกคิ้วอย่างยั่วๆ ทำไมไม่ชอบคบผู้ดี คบคนดีเป็นศรีแก่ตัว สุภาษิตเขามีว่าอย่างนั้น ไม่รู้หรือ นี่คุณปัด อย่ามายั่วฉันดีกว่า เธอถอยหนีเมื่อเขาก้าวเข้ามาประชิดตัว อย่านะคะ อย่าแตะต้องผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้ดีอย่างฉันเลย ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกค่ะ ทำไมจะไม่มี อย่างน้อยก็ได้ความชื่นชูใจ ดูถูก หญิงสาวน้ำตาไหลพราก นี่เหรอคะ ผู้ดี ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า ผู้ดีชอบตีราคาคนต่ำ เพียงแค่ของชื่นชูในชั่วครั้งชั่วคราว อ้าว ไปกันใหญ่ ปัดเสียงอ่อนลงอย่างประหลาด ฉันไม่ได้คิดว่าเธอเป็นอย่างนั้นหรอกนา เอ๊ะ เราแต่งงานกันแล้วนะ จะพูดล้อเล่นกันบ้างไม่ได้หรือ คุณไม่ได้ล้อนี่ คุณเจตนาจะดูถูกซ้ำเติม ให้ฉันก้มลงมองตัวเองต่ำแสนต่ำกว่าคุณมากนัก ฉันรู้ดีค่ะ ฉันมองดูตัวเองอยู่เสมอ และรอเวลาอยู่ด้วยว่า เมื่อไหร่ชีวิตการแต่งงานจอมปลอมนี้จะสิ้นสุดลงสักที ฉันเบื่อที่จะต้องเป็นคนตีสองหน้าเต็มทีแล้ว ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะ คิดหรือว่าฉันจะยอมให้เวลานั้นมาถึงง่ายๆ เขาดุ ทำไมฉันจะไม่คิด ไม่พูด ในเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ ถ้าคุณยังจำได้และซื่อสัตย์พอแล้วก็ คุณต้องยอมรับกับตัวเองว่า คุณดูหมิ่น เหยียดหยามฉันมาแล้วเท่าไหร่ คุณชี้หน้าว่าฉันหลอกลวง ยอมแต่งงานกับคุณเพื่อทรัพย์สิน เธอยกหลังมือขึ้นป้ายน้ำตาเหมือนเด็กๆ ฉันขอบอกสิเดี๋ยวนี้แหละ ว่าฉันไม่เคยสนใจ ไม่เคยสืบสาวราวเรื่องเลยสักนิดว่า คุณจะมีสมบัติพัสถานมากมายสักกี่ร้อยล้าน จะเอาไปยกให้ใครก็ตามใจคุณ ฉันไม่ถือสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น เมื่อไหร่คุณตายเสียได้ นั่นแหละ ฉันจะดีใจมาก แต่ไม่ใช่ดีใจเพราะจะได้รับมรดกของคุณหรอกนะ ดีใจว่าฉันจะได้เป็นอิสระเสียทีต่างหาก เพราะจะรอให้คุณปล่อยฉันไปก่อนถึงวันตายของคุณเห็นจะไม่มีหวัง คุณอยากจะทรมานเชือดเฉือนฉันไปจนกว่าจะล้มลงดิ้นตายต่อหน้ามากกว่า ใครบอกว่าถ้าฉันตายแล้วจะปล่อยให้เธอเป็นอิสระ อ๋อ คุณจะทรมานฉันต่อไปนะหรือ เสียใจค่ะ ฉันไม่กลัวผี และจะไม่ขออยู่ดูซากศพของคุณด้วย เกลียดฉันถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ฉันจะทำพินัยกรรม มอบทรัพย์สินทุกสตางค์ให้คุณคนเดียวนะ คุณเพื่อน รจนาไฉนหัวเราะอย่างขมขื่น คิดว่าดิฉันจะตื่นเต้นยินดี และจะคอยหัวเราะเยาะฉันอย่างนั้นเหรอคะ เห็นจะไม่มีหวังหรอก คุณเสียสติถึงกับทำพินัยกรรมอย่างนั้นจริงๆ แล้วบอกเสียเลยว่าฉันจะอุทิศให้แก่การกุศลจนหมด ไม่รับไว้เลยจนบาทเดียว แม้คุณกำลังจะอดตายอย่างนั้นหรอ เสียงของเขาล้อเลียน เกินกว่าจะคาดคั้น ดูถูก ถึงกระนั้นรจนาไฉนก็ยืนยันว่า แน่นอน คุณทำราวกับว่าไม่เห็นคุณค่าของเงินเสียเลย ทั้งทั้งที่ เขายิ้มเยาะ ทั้งทั้งที่อะไรคะ ทั้งทั้งที่คุณก็ยังฮุบเอาเครื่องเพชรของฉันไว้ ฉันถือว่าฉันบริสุทธิ์ใจ คุณปัด เพราะฉะนั้นฉันจะไม่พูดอะไรมาก นอกจากขอบอกว่าจำคำพูดของคุณไว้ และสักวันหนึ่งคุณจะต้องเสียใจที่ได้สบประมาทฉันไว้เช่นนี้ ปัดหัวเราะเสียงดัง แต่ฉันแน่ใจว่าฉันจะไม่เสียใจเป็นอันขาด ฉันเชื่อและมั่นใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำลงไปแล้ว อ๋อ เช่นเดียวกันแหละค่ะ อย่างเช่นที่ฉันขอปลีกตัวไปให้พ้นคุณนี้ก็เหมือนกัน ฉันเชื่อและมั่นใจว่าเหตุผลของฉันมีความมั่นคง แน่วแน่ เพียงพอ ฉันจะมีความสบายใจมาก ถ้าจะไม่ต้องเกี่ยวข้องกับคุณ หลีกฉันสิคะ หลีกให้คุณออกไปแสดงตัวกับน้องสาวของคุณว่า ตลอดเวลาที่คุณมาอยู่ที่นี่ คุณไม่ได้สูญเสียอะไรให้ฉันเลยนะหรือ คุณต้องการจะให้ทุกคนหัวเราะเยาะความโง่เขลาของฉันนะหรือ เมินเสียเถิด ให้ฉันตายเสียดีกว่า และให้ฉันตายเสียดีกว่า ที่จะยอมให้คุณฉลาด ตักตวงเอาความภาคภูมิใจไปจากฉันจนหมดสิ้น จริงๆนะ ให้ฉันตายเสียดีกว่าจะยอมให้คุณดูหมิ่นทำลายฉัน รจนาไฉนประกาศ พลางถอยหลังหนี ลืมไปเสียแล้วหรือว่าน้องสาวของเธอรู้แล้วว่าเธอกำลังท้อง เธอกำลังมีเด็ก ฉันบอกกับเขาอย่างนั้น และเธอก็ยอมรับโดยดีแล้วด้วย ฉันอาจจะไปนอนกับเขาโดยไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย แต่ฉันไม่เชื่อ รจนาไฉนเมินหน้าอย่างอัดอั้นตันใจ เธอสู้อุตส่าห์รับรองว่าเธอจะไม่พูดเรื่องนี้ เรื่องเด็กให้เขาฟัง แสดงว่าเธอก็ยินดีให้เขาเข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน และฉันสังเกตเห็นด้วยว่าเธอพยายามเหลือเกินที่จะให้เขาทั้งสองเห็นว่าเธอมีความสุข ความสมหวังในชีวิตครอบครัว เธออายที่จะให้เขารู้ว่าเธอผิดหวังใช่ไหม ฉันไม่อาย ฉันไม่เคยผิดหวังอะไรจากคุณ ไม่ใช่ผิดหวังทางฉัน แต่ผิดหวังทางเขา เธอคิดว่านายประวุฒิคงหลงไหลเธอ และมาที่นี่ก็เพื่อจะสานต่อเรื่องความรัก ความหลงไหลในตัวเธอ ให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาใช่ไหมล่ะ แต่พอรู้ว่าเขามั่นแล้วกับน้องสาวเธอ เธอก็แสดงความสุขของเธอให้เขาเห็น กลัวอายเขา ถึงกับกล้าทำมารยาอ่อนหวานกับฉันใช่ไหม เขาจารณัยอย่างพันพาน บ้า ในที่สุดเธอก็รู้ว่านายประวุฒิเขาเขียนจดหมายมาโอดครวญหลอกลวงเธอ ยังดีนะที่ฉันร่วมมือแสดงละครกับเธอด้วย เพื่อล้างอายให้เธอหรือ ผิดถนัดทีเดียว ฉันรักษาเหลี่ยมของฉันไว้ต่างหาก ไม่อยากให้คนอื่นเห็นฉันเป็นไอ้โง่ เป็นมดเฝ้าน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลนั้นผสมพิษงูเอาไว้ด้วย บ้า จริงสิ ฉันเป็นคนค่อนข้างจะบ้าเอามากๆทีเดียว บ้า เพราะไม่รู้ใจเธอ จะบอกได้ไหม ว่าทำอ่อนหวานกับฉันต่อหน้าเขาเพื่ออะไรอีก นอกจากเหตุผลที่ฉันพูดมาแล้ว ฉันไม่บอกคุณ เธอจะยั่ว เธอจะยั่วเขาให้มาเสียดายเธอ หรือว่าอยากจะพูดลองความรักของเขาว่าเขามั่นคงแค่ไหน บอกมาเดี๋ยวนี้ รจนาไฉนยืดกายตรงอย่างถือดี ฉันไม่บอกคุณ เพราะนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน ถึงฉันบอก คุณก็ไม่มีวันจะเข้าใจเหตุผลของคนอื่น คุณคิดแต่ว่าเหตุผลของคุณนั้นถูกต้องเสมอ เก่งอยู่คนเดียว ไหน เธอว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเธอหรือ เขาหรี่ตาถาม ดีละ ฉันจะทำให้เธอหยุดพูดเช่นนี้ได้ เราจะต้องมีส่วนร่วมกันในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป อย่างรวดเร็ว เขาปราดเข้าไปถึงตัวหญิงสาว รัดรอบเอวอย่างแนบแน่น และก้มหน้าลงไป พยายามจะสัมผัสริมฝีปากของเธอให้จงได้ และเมื่อเธอดิ้นหลบเป็นพลวัน เขาก็แกล้งฝังจมูก ลงในซอกคอ แน่นิ่ง คุณ คุณ รจนาไฉนอึกอัก รู้สึกเหมือนใจจะขาดด้วยความตื่นเต้น อดสู่ ในที่สุด คุณก็ทำตัวเหมือนผู้ชายทั่วๆไป เอาเปรียบ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ แม้ แม้แต่จะเป็นการได้จากผู้หญิงที่คุณเหยียบหยามว่าไม่มีคุณงามความดี คุณไม่กลัวฉันจะแกล้งทำมารยาให้คุณหลงไหล แล้วก่อคุณหวังสมบัติอีกหรือ ไม่มีวันเสียละที่ฉันจะหลงไหลเธอ เขาตอบอู้อี้อยู่ริมหู คุณ คุณจะแกล้งฉัน โธ่ ฉันทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำนักหนา ฆ่าฉันเสียสิคะ ฆ่าฉันเสียดีกว่า ดีกว่าจะเหยียดหยาม เหยียบย่ำฉันแบบนี้ ฉันอยากตาย อย่าแกล้งฉันเลย หญิงสาวร่ำไห้สะอึกสะอื้น พลางดิ้นรนไม่ลดละ น้ำตาของเธอที่พลอยเปียกแก้มเขา ทำให้ปัดได้สติ ความหอมและรสอันใหม่ซาบซึ้งยังไม่ทันจางไปจากความรู้สึก เขาก็ผลักร่างเธอไปที่เตียงนอน ขบฟันพูด ทั้งที่รจนาไฉนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ นอนเสีย แล้วก็พยายามทำให้น้องสาวกับคู่รักของเธอไปเสียจากที่นี่โดยเร็ว เพื่อเธอจะได้ไม่ต้องแกล้งทำอ่อนหวานรักใคร่ฉันอีก ฉันไม่อยากบ้ามากกว่านี้ เขากล่าวจบก็พลุนพลันออกไปจากห้อง ทำให้รจนาไฉนต้องมองตามอย่างไม่สู้เข้าใจนักว่า อะไรทำให้เขาพูดและทำเช่นนั้น แต่เธอก็ไม่อยากคิดอะไรอีกแล้ว การที่ปัดออกไปพ้นห้องนี้เสียได้ก็นับว่าดีที่สุด ดีกว่าอย่างอื่น เธอรีบลุกขึ้นไปปิดประตูลงกลอน ทดลองผลักออกไปอีกถึงครั้งสองครั้งสองครา เพื่อให้แน่ใจจริงๆว่ามันจะไม่ถูกดึงออกอย่างง่ายดายอีก แล้วกลับมายืนหน้ากระจก มองดูรูปร่างหน้าตาของตัวเองจากเงาในกระจก ดูเหมือนว่าเธอกำลังพบคนแปลกหน้าอีกคนหนึ่งยืนอยู่ ซึ่งผิดแปลกไปจากเงาของเธอ เช่นทุกวันเสียจริงๆ เธอรู้สึกระคายเคืองที่ต้นคออย่างประหลาด ต้องเอามือถูไปถูมาแรงๆ ราวกับจะทำลายราคีให้หมดไป แต่ยิ่งสัมผัสแตะต้องมันเข้า เธอกลับรู้สึกวาบหวาม และคนหวาดกลัว เหมือนมันจะยิ่งปรากฏริ้วรอยออกมา ให้คนอื่นเห็น ต้องรีบสวมเสื้อนอน รวบเข้าชิดคอ แล้วดับไฟขึ้นเตียง ชักผ้าห่มขึ้นคลุมถึงคอ นอนตัวสั่นอยู่อีกพักใหญ่ จึงหลับไปได้อย่างยากเย็น รจนาไฉนไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามแต่ประการใดเลย ในอันที่จะทำให้หนุ่มสาวชาวกรุงคู่นั้นกลับไปเสียโดยเร็ว เพราะเพียงเท่าที่เธอแสดงละครไปแล้วนั้น ประวุฒิรู้สึกเจ็บปวด ทนไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อเตรียมตัวไปเที่ยวในวันรุ่งขึ้น เขาก็ขนกระเป๋าของตนเองกับของรวมฤทัยไปใส่รถ กระซิบบอกรวมฤทัยว่า เราจะไม่กลับมาอีก เที่ยวแล้วจะเลยกลับกรุงเทพเลยทีเดียว คุณช่วยหาเหตุผลดีๆบอกเจ้าของบ้านเขาด้วย ไม่เป็นการยากสำหรับโลมฤทัยที่จะสรรหาเหตุผลมาอ้างแก่ปัด หล่อนบีบมือประวุฒิยิ้มให้เขาเศร้าๆแต่เมื่อยิ้มนั้นเลยมาถึงรจนาไฉนมันก็เปลี่ยนเป็นยิ้มอันปราโมทย์ตรงข้ามกับรจนาไฉนเองซึ่งยิ้มอย่างแห้งแล้งหม่นหมองเต็มทีแล้วการล่ำลาอย่างอาลัยอาวรณ์ก็เกิดขึ้นเพราะรจนาไฉนไม่ไปเที่ยวด้วยตามเคยข้างคุณนายเปรมซึ่งไม่ได้รู้ความในของหนุ่มสาวก็ร้องเอะอะว่า อะไรกัน มาประเดี๋ยวประดาวจะกลับแล้วหรือ จะด่วนเกินไปกระมังหลานจ๋าป้ายังไม่ทันจะได้หาของฝากไปให้คุณพ่อคุณแม่เลยสักนิดหนูมาถึงที่นี่แล้วทั้งทีไม่ได้อะไรไปเลยไม่สวยแน่จ้ะคุณประวุฒิก็อะไร ด่วนไปด่วนมา คุณประวุฒิเป็นคนขี้ลืมค่ะคุณป้า ขามาถึงที่นี่จนวันนี้แล้วจึงนึกขึ้นได้ว่าทิ้งงานสำคัญอย่างหนึ่งไว้จะต้องรีบกลับไปอย่างด่วนที่สุด เอาเถิดและหลานจะมาอีกค่ะคราวนี้จะดึงคุณพ่อคุณแม่มาด้วยให้ได้ แล้วโลมฤทัยก็ก้มลงกราบท่านอย่างงดงาม การจากกันวันนั้นจึงเต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆกันของทุกคนแต่ผู้ที่สิ้นหวังอิดโรยที่สุดคือรจนาไฉนนั่นเอง ในที่สุดประวุฒิก็จากไปไปจากชีวิตของเธออย่างไม่มีวันจะหวนคืนมาอีก เธอใช้เวลาตลอดทั้งวันอย่างไร้ประโยชน์ที่สุด คือเฝ้าแต่มองออกไปทางช่องหน้าต่างแล้วก็ทอดถอนใจ อีกสองสามวันต่อมาปัดก็เดินปึงๆเข้าไปในห้องของภรรยาอีกครั้งหนึ่งเขายื่นซองจดหมายให้เธอซองหนึ่ง จดหมายจากกรุงเทพ รจนาไฉนชะงักเมื่อเห็นรอยเปิดที่ริมซองถามเรียบๆว่า ถึงใครคะ จากคุณภพถึงเธอ ทำไมถึงรู้ว่าจากคุณภพ เธอแกล้งถาม ปัดยิ้มในตาของเขามีประกายประหลาดกว่าเคย ดูเหมือนจะมีความนิยมและอ่อนโยนแอบแฝงอยู่ด้วยไม่น้อย รู้เพราะเปิดอ่านก่อนเขาตอบ หญิงสาวเมินหน้า อ๋อเขาเขียนถึงคุณดิฉันไม่อยากอ่านหรอกค่ะ เปล่าเขาเขียนถึงเธอแต่ที่ฉันเปิดออกอ่านก่อนก็เพราะถือว่าเป็นสามีของเธอ สามีอีกแล้ว รจนาไฉนคิดอย่างขัดแค้น แบบนี้ไม่พ้นจะต้องวิวาทกันแน่ล่ะยิ่งได้ยินเขาหัวเราะหึ่ๆเธอก็หลังให้หันหลังให้เสียเลยคนอะไรไม่มีมารยาทเปิดซองจดหมายของคนอื่นออกอ่านแล้วยังจะวางอำนาจว่าเป็นสามี อยากอ่านก็อ่านไปเถิดเธอจะไม่รับมาอ่านให้เสียเวลา เกลียด ขอโทษที่ละเมิดสิทธิ์ วางไว้ตรงนี้นะ อ่านเสียจะได้รู้ว่าการละเมิดสิทธิ์ครั้งนี้ทำให้มีผลดียังไงบ้าง ขอบอกว่าฉันภูมิใจในข้อที่ได้เธอเป็นสามีของเธอ รจนาไฉนปัทมกุล เขาเดินออกไปแล้ว นานจนรจนาไฉนไม่แน่ใจว่า เอาใหม่นะ เขาเดินออกไปแล้ว นานจนรจนาไฉนแน่ใจว่าเขาจะไม่กลับมาอีก จึงค่อยๆย่องไปหยิบจดหมายจากปลายเตียง มาคลี่อ่าน จดหมายฉบับนั้นเป็นลายมือลมฤทัย มีความว่า คุณเพื่อน พี่สาวที่น่ารัก ก่อนอื่น ขอให้ฉันได้กราบคุณเพื่อนสวยๆทีหนึ่งที่ตักนะจ๊ะ กราบแทนความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ที่ได้ช่วยให้ความรักของฉันสำเร็จราบรื่น ประวุฒิยังมีอาการอกหักฟกช้ำอยู่ แต่หมดความหลงไหลงมงายในความรักเก่าๆแล้ว เขาคลานเข้ามาซบหน้ากับตักฉัน แล้วที่บ้านเมื่อวานนี้ เขาขอฝากหัวใจแตกๆของเขาให้ฉันช่วยพิทักษ์รักษา เขาขอเวลาอีกนิดหน่อย แล้วเขาจะมอบให้ฉันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความรัก นามสกุล และตัวเขาเอง สำหรับเวลานี้ เพื่อให้ฉันได้ประคบประหงมหัวใจของเขาได้สะดวก เขาจะให้ผู้ใหญ่มามั่นฉันในวันอาทิตย์หน้านี้ อีกสี่วันเท่านั้นเอง ทั้งหมดนี่เพราะละครรักอันหวานชื่นที่เธอแสดงกับคุณปัดแท้ๆ ขอกระซิบว่ารักตลอดกาล โลมฤทัยวิชนี จบบทที่ห้าสิบสอง